เอาสวัสดีเหล่าสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับ ก็ part ที่แล้วนะครับผมจะมาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับว่าทำไม Devil May Cry ภาค 2 นะครับทำไมถึงแย่นะครับผม ก็หลังจากที่ทาง Capcom นะครับไปจ้างสตูดิโอที่ไหนไม่รู้นะครับ มาทำเกม Devil May Cry ภาคที่ 2 นะครับ ก็เสร็จไปประมาณ2/3แล้วนะครับ แต่ทำไปทำมาทาง Capcom แบบไม่ถูกใจนะครับ ก็เลยไปศึกษาคุณฮิเดกิคามิยะบิดาผู้ให้กำเนิดเกม Devil May Cry นะครับผม แต่ที่พีคก็คือคุณฮิเดกิคามิยะเพิ่งรู้ว่าอ้าวมึงทำภาค 2 ด้วยเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยทำให้ฮิเดกิคามิยะไม่พอใจครับ ก็เลยตัดสินใจลาออกจาก Capcom นะครับ ร่วมกับคุณชินจิมิคามินะครับผมบิดาผู้ให้กำเนิดเกม Resident Evil นั่นเองนะครับ ไปสร้างบริษัทใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Platinum Game นะครับผม แล้วก็ได้สร้างเกมสุดมันไม่แพ้ Devil May Cry เลยนั่นคือเกม Bayonetta นั่นเองนะครับผม ส่วน Capcom นะครับก็ไปจ้างผู้กำกับอีกคนหนึ่งมานะครับ สาเหตุเพราะว่าไม่สามารถ ดึงผู้กำกับอย่างฮิเดกิคามิยะมากำกับได้นะครับผมก็ไปจ้างคุณฮิเดกิอิซุโนะมากำกับแทนนะครับ ก็ คราวที่แล้วผมพูดว่ามาแก้งานใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้แบบว่าคุณฮิเดกิอิซุโนะไม่ได้แก้งานหมดนะครับ มาแก้งานในช่วงท้ายนะครับ อันนั้นคราวที่แล้วผมพูดผิดไป อาจทำให้ทุกคนสงสัยว่า เอ้ยทำให้ฮิเดกิอิซุโนะนี่แก้งานหมดเลยเหรอไม่ใช่นะครับ คือมาแก้งานในช่วงท้ายนะครับผมก็คือทีมงานที่ no name ที่ไหนไม่รู้ทำเสร็จไป2/3แล้ว ส่วนฮิเดกิอิซุโนะก็มาแก้งานในช่วงแบบ องค์ที่3นะครับผม ทำให้อิซุโนะครับต้องมาแก้งานภายใน4เดือนนะครับ ก่อนเกมจะวางจำหน่ายในช่วงท้ายนะครับผม แต่ทาง Capcom นะครับก็ เอาฮิเดกิอิซุโนะเป็นผู้กำกับของ ภาคนี้เฉยเลยครับ ก็คือแบบว่ารับตีนไปเต็มๆนะครับผม อันนี้ครับที่จะมาขยายเพิ่มเติมนะครับ จาก part ที่แล้ว โอเค ก็เริ่มกันต่อเลยนะครับผม ก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับสำหรับภาค2สีปืนอัพอะไรบ้าง 6,000 อัพอะไรไม่ได้เลย ไอ้บ้าเอ้ย มาดาบก็ได้รีเบลเลียนนะฮะ ไป เริ่มเป็นชันสตาร์โต โอเคถึงไหนแล้วนี่ มีปัญหาเรื่องปุ่มมากเลยภาคสองทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่ผมเดินปกตินะอยู่ดีมันเดินกระตุกเฉยเลยนั่นๆเห็นไหมเห็นไหมมันจะกระตุกนิดนึงไงฮะ เอ๊ะภาคที่แล้วมันไม่เป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมเห็นไหม อะไรอ่ะ อ้าวไอ้แพะปีศาจ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยหลบ อันนี้ก็ต้องจุกอุ้ยน่าจุกจุกจุก นี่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 จุกอุ้ย มาสิมาสิมาสินี่ ฮึบ ฮึบจ้าเดี๋ยวมันติดยังอายวู้ฮู้เย้ เฮ้ยฮึบจ้านี่ ใส่นี่ไงตัดกำแพงด้วย มาสิวู้มาสิแพะปีศาจ ซับซับ ทิมเอ้ย ซับซับทิ โอเคเรียบร้อย พูดผิดสับสับก็เสียบอยู่แหละไอ้บ้าเอ้ย <laughs> อันนี้เปิด เปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนดิ โอเคเข้าประตูตรงนี้ อ้าวประตูตรงนี้ปิด เอ๊ะ อ้าวซากหมา บอสตัวแรกของเกมนี้ ไอ้เจ้าลิง เอาละครับทุกคนผมอยากโชว์ร่าง Majin form ให้ทุกคนได้ดูกันจังเลยมาสิตีละตีมาตีมาตีมา ดูเงื่อนไขของมัน โอเคโอเคโอเค จะไปเก็บเลือดอย่างเดียวเลยไหม เพราะว่าต้องอยู่ตรงกลางแล้ว มา ตีมาตีมาอย่างนี้แหละ ต้องเลือดเหลือติ่งแมวถึงจะใช้ได้ มายิงไปก่อนยิงไปก่อน อย่าเก็บเลือด ตีไม่โดนอีก มาตีมาตีมาตีมา อย่าเก็บเลือดอย่าเก็บเลือด โชว์ล่าง Majin form ให้ทุกคนได้ดูกัน อย่าเก็บเลือด ไปดิ้งเก็บเลือดทุกรอบเลยเว้ย มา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  โอเค Majin form เฮ้อ มาเลยนี่ซับ ฟัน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 เฮ้อเชื่อเชื่อหมดแล้วฮึบ อะไรไม่เป็นไรฮะนี่ครับร่าง Majin form โอเคได้โชว์ให้ทุกคนที่ดูกันแล้ว ถือว่าปิดงานเรียบร้อย มังเกลิง around โอเคนี่แหละครับร่าง Majin form เงื่อนไขครับ สุดๆเลือดเหลือติ่งแมว มาตรงไหนเนี่ย อ๋อก็เอากุญแจออกไปข้างนอกแล้วก็ ไปไขกุญแจตรงนี้ เอสออฟนี่ผมกลัวแบบว่า ผมกลัวเข้าไปนั่นไงผมว่าแล้ว ช่างแม่งแล้วกัน <laughs> ช่างมันแล้วกันนะขอโทษที่หยาบ sorry อ่ะ จบ mission แล้วเหรอ โอเค โอเคครับเนี่ยครับร่าง Majin form โชว์ให้ทุกคนได้ดูกันละโอเค save ก่อนฮะ มา next mission ต่อ mission ที่4ครับเริ่มกันเลย ไหนดูสิ ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไรปึ๊บมากระโดดก่อนปึ๊บ เอ๊ะ โอ้พี่หมา นี่ไงซับซับซับ มาสติงเกอร์ซับซับซับซ่าซับซับซับ ฮึบฮึบฮึบ ยังไม่ตายเหรอ ชื่อเมนซ่าหรือเปล่าผมเรียกว่าหมาแล้วกัน ไอ้นี่มันยังไม่ตายเดี๋ยวกันนะเห็นเลือดหลอดเลือดนะฮะมันยังไม่ตาย โอเคตายแล้ว นี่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  อุ้ยอื้อหือ เอาใช่ไหมนี่เสยทิมซับ ซับนี่ซับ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  เฮ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า นี่ไอ้ไอ้ฮ่า ยิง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  อาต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 าฮ่าทิมเลยซับซับซับเฮ้ออุ้ย ไอ้ไหน ทิม ซับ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  เฮ้ย ยิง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 ทิมยิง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 ทิมไปเลย ยิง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 ตอนนี้ครับปาลูกตะกั่วปา เกียร์มอนไวฮะ โอเคหมดแล้ว เอายังไม่หมดเหรอ ทิมเลยทิมเลยตึ๊บตึ๊บ ซับซับซับทิม ตายยังโอเคตาย โอเคตึ๊บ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  ซับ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้อเฮ้ยเจ้าโอเคปาเตลกาวู้ฮู้ นี่ นี่ ไป โอเคเดินช้าจังเลยยิงเอา ฮึบ โอเคเก็บมี red orb ให้เก็บตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะมีของอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ red orb 1 2 3 4 1 2 3 4นับไม่มีอะไรครับนับไปเฉย1 2 3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโซ่โซ่โอเคหมดแล้ว วู้ฮู้ไป ตรงนี้ ก็ต้องไปตรงนู้นสินะ เดินช้ามาเลยยิงอ่ะ วู้ฮู้ปึ๊บปึ๊บ โอเคมาตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้คือ อ๋อตอนนี้เปิด โอ้ยตรงรีบแล้วนี่ มากระโดดครับเร็วเร็วเร็วตรงนี้แบบนี้เร็วกว่าฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เร็วเร็วเร็วโอ้โหติด โอ้โห น่าเกลียดเกิน โอเคผ่านมาได้แล้ว ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่ามีกินเอาไม่เก็บ ฮึบ ตรงนี้กระโดดไปไม่ได้หรอ เอ๊ะมันน่าจะกระโดดไปได้นะ โอเคนี่ไปไม่ได้ก็เข้าไปตรงนี้เลยครับ เอ๊ะ อิวอะไรวะเนี่ยปลาหมึกเหรอปลาหมึกหรืองูอุ้ย ยิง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  มา อยากโชว์ร่าง Majin form อีกสักรอบ ซับซับซับ ซับซับ มาสิตีฉันมาเลยอยากโชว์ร่าง Majin form ไฟ ซับซับซับ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้อ ฮึบฮึบเฮ้อ มาสิ ตีฉันมาเลยโอ้ยมาดิมาดิ ฮู้ฮู้ตีมาเลยครับให้มันตีมาเลยอยากโชว์ร่าง Majin form มาสิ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  ยิงเลยอย่างนี้ ตีมาตีมา ซึบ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  ฮึดฮึดฮึด พ่นพิษเหรอ เฮ้อฮึบฮึบ ซับ ฮิมซับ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  มาสติงเกอร์ ซับซับซับ ว่านะยิงเลยดีกว่าเปิด เอ๊ะยิงไม่เข้าเหรอ เออ อ่ะ ตะกี้ทำอะไรเนี่ย เอ๊ะต้องตีอ๋อ ตรงหัวมันอยู่ตรงนี้ เราก็ไปตีหนวดมัน โอเคต้องเอาเลือดให้น้อยๆเรานี่แหละ <laughs> อยากโชว์ร่าง Majin form ให้ทุกคนได้ดู อีกสักรอบหนึ่ง มาสิ เฮ้อ อ้อ อู้มีบาเรียด้วย โอเคโอเคอุ้ยอย่าพึ่ง มาอยากโชว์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  โอเค Majin form เย้ อัพเลยเฮ้ยมองไม่เห็นมุมกล้องบังไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ยจะโทรมุมกล้องบังเฉย นี่ เรียบร้อย เนี่ยครับร่าง Majin form โอเคคือร่างละ อยาก เป็นร่างอย่างนี้ตลอดจังเลยเนาะแต่เงื่อนไขมันแบบสุดตีนมากฮะ เราเต้เราโชว์เทพกันหน่อย ไปแล้ว โอเคจบ mission แล้วครับผมเอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับร่าง Majin form เท่กันหรือเปล่านะครับซึ่งร่างนี้นะครับก็จะไปโผล่ในภาค 5 ด้วยครับจะเป็นอีกชื่อหนึ่งครับมันชื่อว่า Sin Devil Trigger นะครับผมก็ติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับภาค 5 แต่ขอเล่นภาค 2 3 4 ให้จบก่อนนะครับไว้ค่อยเจอกันสำหรับภาค 5 นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมมาร์เกอร์ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบาย